โอ้โหบรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง ว้าวนี่เลยครับปลาคอใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่สุดแล้วครับ ใหญ่สุดแล้วที่ไปวิทน้ำกันมาพี่น้องเอ้ย โอ้ จวดครับเดี๋ยวไปดูครับไปดูพี่น้อง ดูบรรยากาศกันครับ <laughs> อยู่บ้านสวนครับอยู่บ้านสวนชิวๆครับผม ลมเย็นลมโกรกโอ้ยตื่นแต่เช้ากันพี่น้อง ไม่รู้จักเหนื่อยกันบ่กลับมาจากเพชรดึกดื่นกันลุยกันต่อ <laughs> ความสุขไม่ใช่ปัญหาพี่น้องลุยกันโอ้ ผมอยู่กับคนเขามีความรักอะลูกจานอะ <laughs> อะไรกันเป็นสีชมพูช่วงนี้ เอ้ยพี่น้อง อะไรนะเราจะพูดอะไรนะ M M
M ครับ
M M M งั้นจะงั้น
ครับ
ยานี่ครับผม นี่ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดครับ
รสเด็ดครับผมนี่ไข่ในบ้านสวนนี่แหละพี่น้องไข่เป็ดโอ้โห บรรยากาศ เอาพี่ชายชิมชิม
ครับผม
พี่น้อง
มานะครับ
เมื่อวานก่อนเราไปกินอาหารทางใต้เนาะ
ครับ
ปลาทางใต้ปลาคล้ายๆกันปลา อะไรอะไร
แต่กระบอกครับ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอะ ออกกะเระ
ครับเอากระเร
อันนี้ออกกะซิวครับ <laughs> อันนี้ออกกะซิวครับผม
ครับ
โอ้โห แคลเซียมทางนั้นพี่น้อง นี่ครับหมกเครื่องมันบ้านเรานะครับเกลือกะเพรา
ครับผม
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ เฮ้ยบรรยากาศครับ พี่น้องกินข้าวเด้อครับกินข้าวกินข้าวดีบรรยากาศครับกินข้าวชมนกชมไม้ชม ปลาในจานนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับน้ำลงครับถ่ายเมื่อเช้าช่วงเช้าให้ดูเลยนะครับนี่ บรรยากาศครับบรรยากาศโดยรอบๆคร่าวๆจากหน่อยเดี๋ยวมีฝนตกมีไผ่ขึ้นมีหน่อไม้บ้านๆเราก็โอ้โห จวดพี่น้องจวด
ตายายครับ
พี่น้อง
ตายาย
กุ้งดูกุ้งครับ ดูกุ้งนะครับไม่ใช่ดูเล็บผมดำปีครับดูที่โคลนกันพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะลองเอาปลาร้าตัวน้อยมาจวด
ง่องเลย มาเยอะมาเยอะครับมาเยอะมาเยอะครับกินข้าวกินข้าว
ครับผมมาเด้อ
ลุยเลยครับ
กินข้าวน้ำกัน
วันนี้ตายายได้กินเยอะมากครับตายายกินข้าวเด้อครับเด้อกับลูกกับหลานครับ ไม่มีอะไรมากพี่น้องบรรยากาศบ้านเรา
นี่ ประคอตายาย
นี่ครับ มีตังก็กินหรูนิดนึงครับไม่มีตังก็กินหรูเหมือนกันครับ ถ้าขึ้นภัตตาคารก็จานละพันมั้งครับนี่ <laughs> อย่างมันอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอยู่ที่คนกำหนดครับผม อยู่ที่คนกำหนดครับผมจะคิดจานละพันก็ได้เนี่ยแต่คนมีตังเขาก็ซื้อเขาอยากกินเนี่ย เด้อพี่น้องครับ กินข้าวเช้าครับเดี๋ยวจะได้ไป ลุยทำมาหากินอย่างอื่นต่อครับผม
อือหือ
เราก็ต้องดิ้นครับ
ไข่ปลาคอ ไข่ปลาคอหน่อย
เดี๋ยวหน่อยแล้วใหญ่สุดแล้วครับ
อืม
ใหญ่สุดแล้วที่เราจับเมื่อเช้านะครับผม โอเคครับเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินข้าวน้ำกันนะครับ ลาแล้วครับผม เดี๋ยวหาว่าหาแล้วไม่ชอบทำอาหารให้ดูอีก มีบางท่านคอมเมนต์ว่าหาทำไมทำเมนูให้ดูอะไรอ่ะโอเคครับจัดไป พอดูแล้วบอกหิวเลยอ่ะง่าว <laughs> ก็ทำให้หิวแล้วครับ
พี่อดุลบอกรอชมรอชม
นี่ครับพี่น้อง นู่น
อะไร
ไข่ครับอันนี้ไข่ปลาอันนี้ไข่เป็ดครับ บ้านเราหากินไปพี่น้องอะไรหาได้ก็กินไป ตาม ลาแล้วครับผม